ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Smartphone วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2026 จากค่ายโนเกียนั่นก็คือ Nokia C10 Pro 5G รุ่นที่หลายคนรอคอยเพราะนอกจากจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีเครือข่าย 5G ที่ล้ำสมัยแล้วยังมีการอัปเกรดในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ กล้องประสิทธิภาพการทำงานรวมไปถึงความคุ้มค่าที่ถือว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี อย่างแรกที่สะดุดตาเมื่อเห็น Nokia C10 Pro 5G คือดีไซน์ที่ดูเรียบหรูและทันสมัยมากขึ้น ตัวเครื่องบางเบาจับถนัดมือใช้วัสดุเกรดพรีเมียมที่แข็งแรงทนทานและยังให้สัมผัสที่หรูหรา หน้าจอขนาดใหญ่ 6.8 นิ้วแบบ AMOLED ความละเอียด FHD บวกที่ให้สีสันสดใสคมชัดดูวิดีโอหรือเล่นเกมก็เต็มอารมณ์ มาพร้อมอัตรา refresh rate สูงถึง 120 Hz ที่ทำให้การเลื่อนหน้าจอลื่นไหลอย่างไม่น่าเชื่อ ในส่วนของประสิทธิภาพโนเกียจัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาสำหรับสมาร์ทโฟนระดับกลางถึงเรือธง ทำงานคู่กับ RAM 8 GB 12 GB และหน่วยความจำภายในสูงสุด 256 GB ทำให้ไม่ว่าจะเล่นเกมที่มีกราฟิกหนักๆ หรือเปิดหลายแอปพร้อมกันก็ไม่มีสะดุด ที่สำคัญรองรับระบบ 5G แบบ Dual Mode ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตรวดเร็วทันใจ ดาวน์โหลดไฟล์หรือสตรีมมิ่งวิดีโอระดับ 4K ก็ทำได้อย่างไหลลื่น เรื่องกล้องต้องยอมรับว่าโนเกียพัฒนาไปอีกขั้นกล้องหลังหลัก 108MP มาพร้อมระบบ AI Camera ที่ช่วยปรับแสงสีและโฟกัสได้อย่างชาญฉลาดไม่ว่าจะถ่ายตอนกลางวันหรือกลางคืนก็ได้ภาพที่คมชัดและสวยงามระดับมืออาชีพ กล้อง ultra wide และ macro ก็ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการถ่ายภาพในทุกมุมมอง ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32MP ก็เอาใจสายเซลฟี่ด้วยโหมด Beauty และ Portrait ที่เป็นธรรมชาติ อีกสิ่งที่ผู้ใช้งานมือถือให้ความสำคัญคือแบตเตอรี่ Nokia C10 Pro 5G ใส่มาให้แบบจัดเต็ม 6,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับระบบชาร์จเร็ว 65W ทำให้ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันแม้จะใช้งานหนักๆก็ตาม และเพียงชาร์จไม่กี่นาทีก็สามารถใช้งานต่อได้แบบไม่ต้องรอนาน ถือว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้รุ่นนี้เหมาะกับคนที่ต้องใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ ด้านระบบปฏิบัติการมาพร้อม Android 16 เวอร์ชันล่าสุดที่ใช้งานง่ายลื่นไหล และได้การอัปเดตความปลอดภัยยาวนานตามสไตล์โนเกียซึ่งขึ้นชื่อเรื่องซอฟต์แวร์ที่เสถียรและปลอดภัยสำหรับใครที่ชอบการใช้งานแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนก็ต้องบอกเลยว่าถูกใจแน่นอน เมื่อพูดถึงราคาที่คาดการ Nokia C10 Pro 5G เปิดตัวมาในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นอื่นๆ แต่ยังคงให้ฟีเจอร์แบบจัดเต็มเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับปี 2026 โดยเฉพาะคนที่มองหามือถือสเปคแรง ดีไซน์สวยกล้องเทพแบตอึดและรองรับ 5G ในราคาที่ไม่สูงเกินไป โดยสรุปแล้ว Nokia C10 Pro 5G ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์พรีเมียมหน้าจอคมชัดประสิทธิภาพลื่นไหล กล้องคุณภาพสูงแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานและราคาที่จับต้องได้ง่ายเชื่อว่าจะเป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปีนี้ ใครที่เป็นแฟนโนเกียหรือกำลังมองหามือถือเครื่องใหม่ที่ทั้งคุ้มและครบ จัดตัวนี้ไว้ในลิสต์ได้เลย